สวัสดีค่ะ พบกับครูแดงวันนี้ครูแดงพามาทำกับข้าวนะคะ เป็นหมูสามชั้นผัดกะปิที่รสแซ่บๆนะคะ ทานกับข้าวเหนียว ทานกับข้าวเจ้าอร่อยมากมายเลย นะลองมาดูกันว่าครูแดงทำอย่างไรทำให้หมูนุ่มๆนะคะ แล้วก็หอมกะปิหอมเครื่อง เห็นไหมคะน่าทานเลยนะ ลองมาทำกัน นี่มารู้จักครูแดงก่อนครูแดงเป็นครูคหกรรมสอนเด็กๆในโรงเรียนค่ะ ตอนนี้เกษียณออกมาแบ่งปันสูตร ส่วนมากจะมีสูตรนะคะเป็นขนมวันนี้ไม่มีสูตรค่ะลองทำกัน เราซื้อหมูสามชั้นอันนี้หมูสามชั้นนี่ครึ่งกิโลนะคะ ให้มีมันหน่อยๆแล้วก็มีมันแทรกก็จะอร่อยนะคะ ถ้าเป็นเนื้อหมูเลยเขาจะอีกรสหนึ่งเนาะก็จะไม่ค่อยอร่อย ก็หั่นใหญ่นิดนึง เดี๋ยวเราจะมีวิธีการทำให้นุ่มนะคะ นี่วิธีการทำให้นุ่มคือเราต้องเอาไปต้มก่อน ใส่เกลือไปเล็กน้อยนะคะประมาณสัก ครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่หมูของเราลงไปเลยต้มธรรมดาเนี่ยค่ะ อันเนี้ย ถ้าใครคิดว่าจะทำกับข้าวพวกแกงหรือพวกอะไรที่แบบอยากได้ หมูนุ่มๆก็ทำแบบนี้แล้วก็เก็บ เข้าช่องฟรีซไว้นะคะพอนุ่มแล้ว เราก็ต้มไปให้น้ำเหลือ หน่อยเดียวนะคะต้มไปเรื่อยๆ ถ้าเราไม่ต้มก่อนเนี่ยระยะในการผัดของเราเราผัดใช้เวลาแป๊บเดียว หมูเราจะไม่นุ่มนะคะอันนี้ถ้าเกิดเป็นร้านอาหารหรือยังไงก็ลองทำแบบครูแดงนะคะ อันเนี้ย เห็นไหมคะ ให้เหลือน้ำประมาณนี้เนี่ยจะเห็นว่าหมูของเรา นุ่มแล้วนะคะ ขนาดทานที่แบบตอนนี้ยังอร่อยเลยนะคะเขาจะเค็มนิดๆแต่น้ำนี้เอาจะไปใช้ไม่ได้นะคะเพราะว่าน้ำเค็ม นี้เรามาดูส่วนประกอบกัน ที่เห็นอยู่นี่นะคะคือใบมะกรูด ครูแดงจะซอยให้ ละเอียดเลยนะคะเอาก้านออกถ้าก้านแข็งนะคะ เราก็เหลือแต่ใบแล้วเราก็พับแล้วเราก็หั่น ส่วนประกอบก็จะมีหอมแดงนะคะหอมแดงพริกแจวอันนี้สัดส่วนครูแดงไม่ได้บอกนะคะ คือมันไม่ต้องเป๊ะเหมือนขนม ใครชอบมากก็ใครชอบหอมก็ใส่ นะมีหอมแดงมีพริกแจวมีกระเทียม มีพริกไทยขาว แล้วก็มีกะปินะคะกะปิเนี่ยถ้าใส่มากเขาจะเค็มมาก ใส่ประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะนะคะอันนี้กระเทียมก็แล้วแต่เนาะ สำหรับหมู ครึ่งกิโล ส่วนใบมะกรูดเนี่ยเราก็ซอยจะหอมใบมะกรูดนะคะ ซอยให้สามารถทานไปพร้อมกันได้เลย วิธีการแบบนี้เราก็เหมือนผัดกะเพราทั่วไปนะคะ ก็ใส่มี น้ำมันหอย มีซอสฝาเขียว ก็มีรสดีนิดหน่อย น้ำตาล แค่นี้เองนะคะ นี่เรามาตำเครื่องกัน ส่วนที่ใส่ไปก่อนคือพริกไทยนะคะ เป็นพริกไทยดำก็ได้ หรือพริกไทยขาวนี่ครูแดง ก็ใช้พริกไทยขาว ใส่ไปถ้าใครชอบเผ็ดร้อนเนี่ยก็ใส่พริกไทยเยอะๆ ก็จะร้อนนะคะ ไล่หวัดดี ก็ต้องตำพริกไทยให้ละเอียดเลย จะอร่อยตรงหมูนุ่มๆนะคะ พริกไทยเราละเอียดแล้ว เราก็ใส่กระเทียมลงไป ใช้กระเทียมไทย ใครจะใช้กระเทียม อะไรก็ได้นะคะ แต่กระเทียมไทยเนี่ยก็จะหอม ไม่ต้องปอกเปลือก เอาแหลกประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องแหลกมาก ใส่พริกแจ่วลงไปเลย คั่วก็ไม่ต้องเด็ดนะคะ คั่วก็จะหอม ใส่หอมแดงลงไป ตำพอให้เขาเข้าๆกันนะคะ นี่ใส่กะปิลงไป กะปินี่ครูแดงใช้กะปิดีนะคะ กะปิที่ เป็นกระปุกใหญ่ๆที่เขาขาย ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วเราก็เอาเครื่องของเราเนี่ย ใส่ลงไปผัดเนี่ย เครื่องต้องเยอะๆแบบนี้เลย มันถึงจะแซ่บ ทานกับข้าวเหนียวอร่อยมากเลยนะคะ เปิดไฟแรงๆเลยค่ะตอนนี้ เปิดไฟแรงๆได้เลย แต่ว่าก็จะฉุนเต็มบ้านเลยนะคะ ถ้าใครบ้านที่แบบอับหน่อย หมายถึงว่าเป็นพื้นที่ติดๆกันเนี่ย ก็จะฉุนเต็มบ้าน เติมน้ำมันไปอีกนิดนึง เจียวให้หอมนะคะ ถ้าเกิดเป็นร้านค้าเนี่ย ถ้าทำแบบนี้ก็จะหอมตลบอบอวนนะคะ แต่ว่า ถ้าเป็นที่อับก็ จะต้องมันจะรบกวนลูกค้านะคะ เอาแค่พอหอมๆหมูของเรา หมูจะไม่เอาน้ำเลยนะคะ น้ำจะพานให้เค็มมาก น้ำเนี่ยเราก็เอาไป ต้ม ข้าวให้สุนัขได้ ค่ะเขาจะออกเค็มๆ อย่างนี้เราผัดไฟแรงๆแล้วก็ผัดแป๊บเดียวได้เลยเพราะว่าหมูของเรานุ่มอยู่แล้ว เราผัดให้เข้าเครื่องก่อน เดี๋ยวค่อยปรุงนะคะ ช่วงนี้ก็ ปรุงได้เลยใส่น้ำมันหอยไปหน่อยนึง ต้องระวังนะคะหมูเขามีความเค็มอยู่บ้าง ใส่ซอสฝาเขียวไปนิดนึง อย่างใครที่ผัดกะเพราก็เอารสนั้นเลยนะคะ ใส่รสดี ใส่น้ำตาลปรับรสแทนชูรสนะคะ นี่เสร็จแล้วแบบนี้ ปรุงแล้วนะคะ แต่ว่าน้ำแห้งไปต้องเติมน้ำเปล่านะคะถ้าใครมีน้ำสต๊อกน้ำซุปอะไรก็ใส่ได้เลย แดงก็ใส่น้ำเปล่า ต้องให้มีน้ำนิดหน่อยเพราะว่าอย่างเช่นว่าเราทานกับข้าวเหนียวเนี่ย เราก็จิ้มตรงน้ำก็อร่อยแล้วนะคะ ให้มีน้ำคลุกคลิก บางคนก็ชอบเอาน้ำขยำข้าวเลยนะคะ ใครชอบกะเพราก็ใส่กะเพราได้เลย อันนี้แดงใส่มะกรูด มันจะ ทำให้กลิ่นหอมมากขึ้นนะคะ กลิ่นของกะปิเขาก็ แรงพอสมควร เติมน้ำอีกนิดนึง เดี๋ยวเสร็จละ นี่เสร็จแล้วค่ะ อร่อยมากมายเลยจากครัวติดโบวันนี้ทำกับข้าว ง่ายๆนะคะ แล้วเราก็ตักใส่จาน ใหญ่ๆ เสิร์ฟ ให้กับลูกค้านะคะหรือ คนในบ้านของเรา เราก็จะได้อาหาร อีกจานหนึ่งซึ่งเลิศรสนะคะ นี่พบกันใหม่คลิปหน้าจากครัวติดโบติดตามหน่อยนะคะสวัสดีค่ะ